ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ มาแล้วครับ กับ ARK Ascended ตอนที่ 5 แล้ว
Yay!
part ที่แล้ว หลังจาก part ที่แล้ว พี่ก็ได้ พา แก๊งไดโนเสาร์ของเรากลับมาบ้านแล้วนี่จะเป็นบ้านของเรา ก็ได้เปิดเจอ airdrop นี่ได้เป็นกำแพงเหล็กมา2อัน ใน airdrop นะ ก็เลยมาเปลี่ยนถ่ายให้ ก็ถือว่า ค่อยๆต่อเติมไป ได้ของดีมาแล้วก็เปลี่ยนไป นี่ก็ลิง เจ้าลิงก็มาครบแล้ว นี่เจ้าลิงด้วย แล้วก็ raptor ก็มาด้วย ตัวสีฟ้าเหมือนในหนังเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนก นี่ มีแค่นี้แหละ บ้านเรามีแค่นี้แหละ นี่แล้วก็มีอีก2ตัว จาก part ที่แล้วจะพาไปดู จะพาไป นี่เจ้าตัวนี้ นี่ พิกูมัดแตก พิกูมัดแตก กับเจ้าหมู เจ้าหมูพายโอเมีย พี่จะจอดไว้ตรงนี้แหละ จอดไว้ตรงนี้แหละ เอาไว้ทำ แปลงปลูกผักในภายภาคหน้า นะ ส่วนวันนี้ ทีเด็ดเลย ภารกิจวันนี้คือทีเด็ดเลย เราจะไปจับ ตัวที่เป็น คู่อริเรา มาตั้งแต่ part แรกเลย พี่ก็ไปดูชื่อมาแล้ว มันชื่อว่าคาราโตซอรัส เป็นคู่อริเราตั้งแต่ภาคแรกเลย ไอตัวนั้นแหละ ไอตัว ไอเหมือนคาโน่ที่มีเขาไอตัวนั้นแหละ วันนี้เราจะไปจับมัน พี่ก็ได้ไปดูวิธีการจับมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดู ใน part นี้แหละ ก่อนอื่นก็ต้อง craft อานมันก่อน craft อานมันก่อน อานมันจะอยู่เลเวล60เดี๋ยวพี่หาก่อนนะ craft ไปที่ smithy นี่ อันนี้ นี่ ใช้ไฟเบอร์ เหล็ก แล้วก็หนังนิดๆหน่อยๆ ไม่เยอะ แล้วก็ craft มา เดี๋ยวรอ craft แป๊บหนึ่ง ใกล้เสร็จแล้ว เก็บไป ส่วนของที่ต้องเตรียมก็คือ เจ้าตัวนี้ น้ำยาตัวนี้ นี่ พี่ก็คราฟได้ สองอัน สองอันนี้พี่ว่าน่าจะเพียงพอนะ เราจะจับเวลไม่เยอะหรอก จับเวลสัก10นิดๆค่อยมาเก็บเลเวลเอา เพราะว่าน้ำยามันคราฟได้แค่นี้ ส่วนน้ำยาคราฟได้ไง ก็ดูเลยมันจะมีให้เรียน ก็ใช้เลือด ใช้ของนี่แหละเวนอม ไอของตัวเนี้ย เราจะได้ก็ต่อเมื่อเราไปฆ่ามันมันก็จะได้ตัวนี้มาไอเวนอมนี่ แล้วก็ไออย่างที่3ก็คือ narcotic อันนี้เรา craft ได้อยู่แล้ว แค่นี้เอง พอเราได้3สิ่งนี้แล้วก็จะ craft เจ้าตัวนี้ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปก่อน เราจะ ไปเราก็จะวิ่งหาไปกับเจ้าลิงนี่นะ ไปกับเจ้าลิงนี่แหละเพราะว่าเจ้าลิงมัน ก็มีเลือดเยอะพอสมควรอยู่ พี่ก็ได้ไปฟาร์ม เบลให้ลิงมาแล้ว นอกรอบเมื่อกี้นี่ พอได้โอเคปุ๊บก็ เลยอัดคลิปนี่แหละ พอเรามีของพร้อมก็เลย หมั่นไส้มันก็เลยไปจับมันดีกว่า ไหนๆมันก็เป็นตัวใหม่แล้วที่เข้ามาในภาคนี้ เราก็ต้องจับสักหน่อยประดับ บ้าน เดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆก่อน มันก็จะเจอ นี่แหละ ไอเชื่อไหมว่าไออาถรรพ์ อาถรรพ์ที่เวลาเราจะไปจับตัวไหนแล้วมันจะหาไม่เจอเนี่ย ของอาร์คเนี่ยมันยังคงอยู่นะ เอาจริงๆเราลองสังเกตตั้งแต่ part แรกจนถึง เนี่ย part เนี่ยที่เราจะหาจับมันเนี่ยออกมาบริเวณนี้ทีไรออกมาบริเวณนี้ทีไรนี่เราจะเจอมันเลยนะ เนี่ยแต่วันเนี้ยเราจะมาจับมันกลับไม่เจอเห็นไหม อาถรรพ์นี่มันยังอยู่จริงนะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นเล่นนะอาถรรพ์เรื่องเนี้ย เวลาเราจับแล้วมันไม่เจอ เนี่ยแล้วเมื่อกี้เห็นตัวนี้ด้วยนะไอ พี่ก็ไปดูชื่อมันมาแล้วแหละไอตัวไอโดโดยักษ์นี่ เนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยที่มันเดินอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยนี่ นกยักษ์เนี่ยนี่ แต่พี่ก็จะว่าจะจับมันเป็นตัวลายเป็นลายต่อไปหลังจากจับไอ้ คาโดนตัวโซลาร์เสร็จนี่ มันไม่รอดหรอกพี่จะจับมัน ตอนนี้ก็วิ่งหาไปเรื่อยๆก่อน ปัก แล้วก็ไอ้ เล็บยาว ที่เราขังไว้ในตอนนี้ตอนเป็นเด็ก กลับมาพี่บินกลับมาไม่เจอนะ น่าจะตายไป แล้วก็ปล่อยไปก่อน มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่ เดี๋ยวเรา วิ่งหาเจ้าตัวนี้ก่อน ตัวที่เราจับใน part นี้ก่อน ก็ต้องเจออยู่ เนี่ยวิ่งวิ่งไปเดี๋ยวก็เจอเพราะว่ามัน เกิดเยอะอยู่แล้วแหละ แต่ตอนนี้เราจะมาจับมันมันก็เลยไม่เห็นมันเรื่องปกติ <laughs> เราจะวิ่งตามเลาะน้ำไปนี่แหละเดี๋ยวก็เห็นเอง พี่ก็ได้วิ่งมา จนเจอตัวมันละ วิ่ง วิ่งกลับมาถึง ป่าเรดวูดเลยทีเดียวเชียว พอเราเห็นตัวมันปุ๊บ เดี๋ยวเคลียร์มดก่อน พอเราเห็นตัวมันปุ๊บเราก็ให้ลิงเรา กินอันนี้นี่กินยาสีชมพูเนี่ย ที่เราคาบมา ให้กินไปเลย แล้วก็วิ่งไปให้มันกัด มากัดเลยไปไหนแล้วมา ให้มันกัด ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ เพราะว่าไอ้ ยาที่เราให้ลิงกินเนี่ยสีชมพูเนี่ยมันจะสร้าง เวลามันกัดไปเรื่อยๆมันจะสร้างความมึนให้มันนะสร้างความเมา เห็นไหมมันจะมีเลขเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นี่ 33% แล้ว ถ้าเกิดว่ามันถึงมันครบ100ปุ๊บมันก็จะเมา ปล่อยให้มันกัดไปให้มันกัดฟรีไป แค่นี้แหละปล่อยให้มันกัดไป แล้วก็อยู่นิ่งๆบังคับทิศทางให้ดีแล้วไดโนเสาร์ที่เราเอามาแทงก็ต้อง มีเลือดเยอะนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นลิงเสมอไปตัวอื่นก็ได้ที่เพื่อนๆมีที่มันเลือดเยอะเอามาได้เลยไดโนเสาร์ แล้วก็ปล่อยมันกัดไป ตอนนี้ 78% แล้ว 78% แล้ว 95 แล้ว 95 แล้ว เมินยังเฮ้ยเมินแล้วนี่ถ้ามันมึนมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะเดินหนีเรา ให้เราเอาเนื้อ เนื้อน่องก็ได้ต้องแนะนำให้เป็นเนื้อน่องนะเนื้อน่องเร็วสุด เนื้อแกะก็ได้ แต่พี่ไม่มีแต่เอาเนื้อน่องไปก่อน แล้วก็กดเทมมันเลย เฮ้ย นี่กดป้อนมันนี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว มานี่มานี่จะไปไหนเดินมานี่ แค่นี้มันก็จะจับได้แล้วเรียบร้อยนี่เห็นไหม เพราะว่ามันถ้าเกิดว่ามันเลเวลเยอะนะเราก็จะได้ป้อนเนื้อหลายคำอยู่อันนี้มันเลเวล14เองมันก็เลยป้อนคำเดียวเดี๋ยวเป็นเนื้อน่องด้วยก็เลยติด ถ้าเป็นเนื้อแก่ก็ติด ไวกว่านี้อีก แล้วก็ใส่อานให้มันก่อน อานที่เราคราฟมานี่แหละอยู่ไหนล่ะ นี่ใส่เข้าไป นี่แล้วก็ขี่ได้แล้ว เฮ้ยแต่ น้ำหนักมันเยอะเว้ยแล้วน้ำหนักมันน้อยเว้ย เลเวลมันน้อยไง เดี๋ยวให้มันไปฟาร์มก่อน มาตามมาเดี๋ยวให้ ฟาร์มสักเลเวลหนึ่งก่อน พอได้น้ำหนักขึ้น กลับตัวไหนดี อันนี้มานี่ เอากลับแมงปอก็แล้วกัน กลับแมงปอก็แล้วกัน ไม่สู้แมงปอล่ะ กลับไป เดี๋ยวจะขึ้นกัดเอง อ๋อหรือว่าที่มันไม่กัดมันมึนอยู่หรือเปล่า อ๋อมันมึนอยู่โอ้โห มันจะหายมึนตอนไหนเนี่ย มันมีอย่างนี้ได้เหรอ อ่ะให้มันไอ ใช่เหรอ เดี๋ยวเราลองเอาของออกสิ ว่ามันจะเดินได้ไหมเดี๋ยวเอาของจากตัวเราออกก่อน ฝากตัวไหนไว้ดีเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวสั่งมันโจมตีดิมันจะโจมตีไหม กัดแล้ววะ ไม่สู้เขาล่ะ ไป ไม่สู้เขาวะฮะ มันคือไม่สู้เหรอหรือว่ามันมึนอยู่ นี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เฮ้ยแต่ได้เลเวลมาแล้วอัพเอาไปน้ำหนักก่อน 1,200ไหวยัง โอ้ยไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วมาเดินได้แล้ว นี่ อ๋อ อันนี้อะไรโอ้มี อ๋อยิ่งวิ่งนานๆยิ่งเร็วขึ้น ไปแล้วไปแล้ว แต่ทำไมมันไม่กัด ต้องกัดยังไงด้วยต้องให้มันหายมึนก่อนนี่เหรอ แต่รู้ตอนนี้รู้แต่ว่า ยิ่งวิ่งเยอะยิ่ง ยิ่งหลอดข้างล่างเต็มยิ่งวิ่งเร็วนะน้องๆแล้ววิ่งผ่านทีสร้างความเสียหายด้วย ไม่ดีเว้ย วิ่งเร็วอยู่นะ แต่ สงสัยตรงที่ว่ามันไม่กัดนี่แหละ พี่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันติดอันนี้อยู่มันติดไอ้ ค่าความเมาอยู่ มั้งนะพี่ว่าพี่ก็ จับเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็คงต้องรอให้ความเมาข้างบนมันหมดไปก่อนเนี่ย เพราะว่าออร่าสีชมพูมันยังอยู่เลย กัดเกิดอะไรไม่ได้เลยต้องให้ลิงช่วยเอาลิงช่วยหน่อย ตอนนี้ไอ้ค่าเมาก็หมดไปแล้วน้องๆ ตามที่พี่ได้คาดการไว้ว่า ถ้าค่าเมามันหมดปุ๊บมันก็จะสามารถกัดได้ เมื่อกี้ที่มันกัดไม่ได้เพราะว่ามันเมาอยู่ ส่วนเกรดข้างล่างนะถ้าเกิดว่าเกรดยิ่ง เยอะยิ่งวิ่งเร็วนะน้องๆนี่เห็นไหมนี่วิ่งเร็วมากนี่ ชนหินชนอะไรแหลกหมดเลย เฮ้ย แล้วลองสู้หน่อย กัดนะ กัดก็ถือว่าแรง อ่ะ คู่อริ <laughs> คู่อริตอนนี้ กลายเป็นคู่หูแล้ว จะลองดูท่ากัดซิมันมีท่าอะไรบ้าง แล้วกัดปกติกัดปกติ อ๋อมีคำรามมีค่าคำรามด้วยอ๋อโอเคโอเค เราเห็นว่ามันมีอันนี้ด้วยนะ มีท่า ฟาดหางด้วย ฟาดหาง นี่ถ้าฟาดหางก็ damage รุนแรงใช้ได้เลย เดี๋ยวจะไปเล่นที่ไหนดีไปมั่วตรงไหนดี ตรงนี้สัตว์ไม่ค่อยเยอะโอ้โหมีสไลด์ด้วย เดี๋ยวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็แล้วกัน ไปวุ่นวายที่ป่าเรดวูดก่อน โอ้ตรงนี้ติดน้ำอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ ต้องไปหรอกอยู่ฝั่งนี้แหละ เดี๋ยววิ่ง ไปทางนี้ก็แล้วกัน จวดเลยเต็มร้อยแล้วจวดเลย จวดเลย เบรกอีก <laughs> ไหนลองฟัดหางใส่ตัวนี้หน่อย ป้าบตาย เฮ้ย เฮ้ยกิฟฟินเล็ก เฮ้ยมีกิฟฟินตัวเล็กด้วย เฮ้ยลูกกิฟฟินนี่มา <laughs> ตะวันหางตายไปแล้ว เอาลิง ลิงยังสู้กับตัวนี้อยู่ในน้ำอยู่เลย
Griffon magnificum
นี่ไงกิฟฟินมาแล้วความรู้กิฟฟินมาแล้ว
is undoubtedly a sight to behold. Many ancient myths tell of various depictions of the griffin over the ages,
มีกิฟฟินให้จับด้วยนะ
but what is never disputed is its majestic and mysterious nature.
แต่ตัวใหญ่ไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
With the front half of an eagle and the back half of a lion,
เฮ้ยเบา เบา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 
it is as if these two creatures somehow fused together to form a superior land and air predator.
เบาเบาเบา ปล่อยให้มัน หากินไป
While one's first instinct might be to approach the creature and marvel at its beauty,
เราได้มาเป็นตัวสี น้ำตาลนะได้มาตัวสีน้ำตาล
that would be a very poor decision.
ค่อนข้างที่จะ
Its range of attacks makes it one of the most versatile predators I've witnessed.
คลั่งเหมือน เดิมนะ นี่แหละ ดูมันทำ
If its presence alone isn't enough to intimidate potential hunters, it has the ability to dive from the sky to the ground with such force that it inflicts damage to anyone unfortunate enough to be below it, or carry its momentum back into a rapid uplift.
ค่อนข้างที่จะคลั่งนะ เดี๋ยว จะขึ้น ลิงไปก่อน ตามมาตามมา บอกให้ตามก่อน ตามมา ตามมา
The idea of pacifying such a beast is nothing to scoff at. Its highly independent nature
เดี๋ยวฆ่านกฆ่า นกก่อนสั่งฆ่านก
and disinterest with interacting with humans, combined with its power and strength, make the griffin a challenge to domesticate.
สั่งฆ่านก ฆ่ามาเลย
However, there have been those who were fearless enough to attempt and succeed at this miraculous feat.
ตามมาตาม มา
Once tamed, riding atop a griffin along with a tribemate passenger,
ไอความรู้กิฟฟินนี่มันก็พูดนานเหลือ
dashing through the air at high speed is a prize in and of itself.
เกินนะโอ้โห เอาพูดให้จบจบแล้วจบสักที ตามมาตามมา โอ้นี่ป่าทึบด้วย เป็นทางลัดก่อน ที่ข้างล่างนี้มี raptor มี raptor เดี๋ยวจัดการ raptor ก่อน ลุย raptor เลยลุย raptor เลย ตัวนี้เฮ้ยโอ้โหเป่าพิษใส่เราอีกแล้ว เป่าพิษใส่เราเฉยเลย เดี๋ยวให้ ครูดาวมันหายก่อน ข้างหน้านี้ อันนี้ตัวอะไรเป็นสีนี้ ทำไมเป็นสีดำๆอย่างนี้ ตายไป <laughs> ตายอย่างเดียว ที่ข้างหน้านี้เล็บยากับลูก เล็บยากับลูก เราเลี้ยงไว้ก่อน <laughs> ไป เอาเฮ้ย จัดการมันดิโล สรุปเอามีพวกนี่หว่ามีพวกนี่หว่า อ่ะ เฮ้ยเราหิวกินก่อนกินก่อน หิวข้าวแล้วกินก่อน น้องๆ part นี้ก็ ดูจากเวลาแล้วก็สมควรแก่เวลาแล้ว เดี๋ยวพี่ขอตัด part นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยววิธีการจับเจ้าตัวนี้มาฝาก ถ้าใครไม่เข้าใจก็ กลับไปดู ใหม่ก็ได้ อาจจะพูดเร็วไปหรือว่าอาจจะ ติดพูดติดขัดหน่อยก็พี่ก็จับเป็นครั้งแรกเหมือนกันจับเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ชอบว่ากดไลค์พี่ด้วยนะตอนนี้ไปแล้วเราเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ